สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับช่องอุ้มคิดซ่ากันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ อุ้มคิดซ่านะคะ ก็จะมารีวิวพวก โต๊ะเรียนหนังสือ โต๊ะเรียนซูมนะคะ แล้วก็หนังสือของเราจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าหนังสือของเราจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย จะอยู่คลิปหน้านะคะ วันนี้นะคะ ก็จะมารีวิวโต๊ะเรียนซูมกันก่อนนะ มันจะไม่ใช่อันเก่าแล้วค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นอันใหม่นะคะ แต่ว่าจะเป็นโต๊ะเล็กๆนะ เป็นโต๊ะญี่ปุ่นนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะเรียนของเรานะคะ นี่นะ กระดาษทิชชู่นี้ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวนะคะ ไม่เกี่ยวค่ะ โอเคค่ะ ขออภัยนะคะ พูดผิดนะคะ ไม่เกี่ยวนะคะ เอาไปก่อน นี่ค่ะ โต๊ะเรียนหนังสือของเรานะคะ จะเป็นโต๊ะญี่ปุ่นแบบนี้นะ อันนี้เป็นฝาน้ำส้มนะคะ อ่ะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะ เวลาเราจะเขียนหนังสือนะคะ เราก็จะเอาหนังสือเนี่ยออกไปวางข้างล่างก่อนนะคะ อันนี้เป็นหนังสือที่จะเรียนในวันพรุ่งนี้นะคะ วันจันทร์นะ แต่ว่าหนังสือเนี่ยยังน้อยนะคะ เพราะว่าหนังสือทั้งหมดของเรามีเนี่ยมีอันนี้แล้วก็ นี่ค่ะ มีตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้นะคะเราเรียนแค่นี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอก แต่ว่าเราไม่รู้นะคะ เพราะว่าเป็นเรียนซูมครั้งแรกค่ะ ปกติก็จะถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งไปนะ อันนี้จะเป็นการเรียนซูมครั้งแรกนะคะ นี่ เราไม่รู้นะคะว่าคุณครูให้เรียนในหนังสือหรือว่าเรียนในสมุดนะคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยน่าจะเป็นทั้งหนังสือทั้งสมุดแหละค่ะ แต่ว่าเราไม่รู้นะคะว่าคุณครูให้มาแบบไหนนะ คุณครูให้ตารางเรียนมาเฉยๆนะคะ คุณครูไม่ได้บอกรายละเอียดว่าต้อง ใส่ในสมุดอย่างนี้ ใส่ในหนังสืออย่างนี้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เตรียมมาทั้งสมุดทั้งหนังสือเลยนะคะ วิชา Science วิชา Math อะไรก็เตรียมมาก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ใส่สี DIY เองนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยที่เราไม่ได้รีวิวนะคะ เพราะว่า อันนี้เนี่ยเรานะคะทำงานส่งครูค่ะ คุณครูบอกว่าให้ประดิษฐ์จากสิ่งเหลือใช้ในบ้านนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ นี่นะคะ ก็รีวิวให้คุณครูนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นของเล่นค่ะ เป็นฟองน้ำนะ อ่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นไม่ใช่โน้ตบุ๊กหรอกค่ะ มันจะเป็นแป้นพิมพ์ที่เชื่อมต่อกับ โทรศัพท์นะคะ แล้วก็แต่ว่าโทรศัพท์เราหายไปแล้วนะคะ มันไม่ได้หายหรอกค่ะ คือเราเอามาถ่ายคลิปอยู่นะคะ แล้วก็มันก็จะมีหูฟังนะคะ นี่ค่ะ จะมีหูฟังนะคะ แต่ว่าหูฟังตอนนี้คือชาร์จแบตอยู่นะคะ เป็นหูฟังบลูทูธนะ อ่ะนี่นะคะแล้วก็ที่เราเรียนออนไลน์นะคะ ก็จะเป็นเสื่อแบบนี้นะเพิ่งซื้อมาวันนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นเบาะนะคะ อันนี้เป็นเบาะนะ เอาไว้เรียนออนไลน์แบบนี้นะคะ เวลาเราเรียนเนี่ยก็เอากล้องนะคะ อันเนี้ยตั้งไว้ตรงนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะ โอเค คลิปหน้านะคะเรานะคะจะมารีวิวหนังสือของเรานะคะ ตอนนี้ลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้อุ้มคิดซ่าด้วยนะ บ๊ายบาย